ก็ขอแวะนิดหนึ่งว่า ความรู้กับความไม่รู้ภาษาสองคำเนี่ย มันแยกกันคนละขั้ว ใช่ไหม ความรู้กับความไม่รู้มันแยกกันคนละขั้ว ทีนี้มันมีรายละเอียดระหว่างความรู้ ไม่รู้ แต่พยายามรู้ก็ได้รู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็เลยกลายเป็นความไม่รู้ค่อยๆหายไป กลายมาเป็นความรู้ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรู้ มากขึ้นเรื่อยๆใกล้ความรู้สูงสุด ใกล้เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่ออาตมาเป็นโพธิสัตว์ระดับเจ็ดก็ไปพยายามเป็นระดับแปด จนกระทั่งที่สุดระดับเก้า มันก็เป็นสัจจะความจริงของความจริงของผู้ที่มีจริงนั้นๆจะเป็นจริง เพราะผู้ที่มีความจริงแล้วเนี่ย จะพูดความไม่จริงออกมายากด้วย
ครับ
เพราะมันจะไม่เหลือความไม่จริงอยู่ในตัวเอง มันจะมีพูดออกมาอะไรมันก็มีแต่ความจริง มันไม่สัจจะอย่างนั้น ความไม่จริง มันเลือนมันหายมันไม่มี เอ๊ะเป็นยังไงมันมีด้วยเหรอความไม่จริง มันมีด้วยเหรอ มันมีความไม่จริงด้วยเหรอ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้เลย แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องรู้ว่าอ๋อความไม่จริงคือความต่างจากความจริง ความไม่จริงนี่คือความต่างต่างอย่างมากหรือต่างอย่างน้อยจนกระทั่ง เกือบสุดท้ายเกือบเหมือนกันเลยเนี่ย ก็ต้องรู้รายละเอียดว่าไอ้เกือบเหมือนกันเลยนี่แหละเป็นคนที่ แยกได้ พอมันเกือบจนกระทั่งสุดท้ายมันไม่เกือบแล้วมันเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยก็เป็นหนึ่งเท่านั้น หรือศูนย์ด้วยกัน พยัญชนะพูดได้แค่นี้ภาษาพยัญชนะ ความจริงก็ต้องเป็นแต่ละคนทีนี้พอเป็นความจริงของผู้แต่ละคนแต่ละคนรู้แต่ละคนมันก็แต่ละชิ้นละ มันก็เลยเอามาแล้วเอาของคนนั้นเอาศูนย์ของคนนั้นมาศูนย์ของคนนี้เอามายังไงกันล่ะ มันก็ยากอีกใช่ไหมนี่แหละคือที่สุดแห่งที่สุดมันจึง เป็นสิริมหามายา เป็นตัวที่ตรงกันที่สุดจึงมีหนึ่งเดียวสัจจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้น อะไรที่มันแย้งกันโดยที่ไม่รู้ตัวมันก็แย้ง ถ้ามันรู้ตัวแล้วว่าเออเราแย้งเนาะมันเราเห็นไม่เหมือนเราก็จะจบ อันนั้นของเขาของเรา มันแย่งกันแย่งกันไม่จบเลยไม่เหมือนคนที่จะจบ คนที่รู้จักจบนี่แหละคือคนรู้จริงว่า มีความไม่เหมือนกับความเหมือน หรือมีความมีกับความไม่มีหรือ มีความเป็นสอง คนนี้แหละ คนที่รู้ว่ามีความเป็นสองหรือมีความไม่เหมือนกับเหมือนหรือมีกับไม่มี คนนี้แหละคือคนที่รู้แล้วว่ามันมีสอง แต่คนที่ไปยึดสองนี่เป็นหนึ่งโดยไม่รู้ตัวเองเป็นสอง ตัวเองยัง งงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสองนะ แล้วหลงว่าตัวเองเป็นหนึ่ง เพราะสรุปจบอีกทีหนึ่ง ชีวะมันต้องมีรูปกับนาม ชีวะต้องมีสอง คุณแตกสลายไปแล้วไม่มีชีวะไม่มีธาตุรู้เลยเป็นอุตุเป็นดินน้ำไฟลม คุณก็ไม่มีสองไม่มีธาตุรู้เริ่มธาตุรู้เป็นพีชะ คุณก็เป็นความรู้ ไม่มีอยู่ในกรอบของพีชะตอนนั้นไม่บังอาจที่จะไปรู้ อันที่สามหรอก พีชะ อยู่ในกรอบแค่นั้นนะ ยิ่งขยายเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกไม่ได้ พีชะก็รู้ในกรอบของมัน แม้มันบอกจะมีธาตุอะไรผสมส่วนของมันเองมันก็รู้แค่นั้นนะ จบอยู่แค่ของมัน มันทำตัวเองออกไปจากตัวเองไม่ได้ พืชหรือพีชามันทำตัวเองออกไปจากตัวเองไม่ได้มีแต่ตัวเองนี่จะเสื่อมลงไป ถ้าจะพัฒนาขึ้นมาก็ต้องมีคนไปช่วย จึงเรียกว่าการ ปรุงแต่งใหม่บลีดใหม่เพิ่มขึ้น สร้าง เรียกว่าอะไรเขาเรียกแปลงรูปแปลง
แปลงสาร
พวกนัก ไม่ใช่แปลงสารแปลงชีวะ
แบบเล่นเล่นแร่แปรธาตุเล่นแร่แปรธาตุ
ไบโอโลจีเขาเขาเป็นเขาก็ทำได้แค่พืช สัตว์เขาทำไม่ได้หรอก สัตว์นี่เป็นธาตุอัตตาของจิตนิยาม ของใครของมันเลยไม่มีใครไปบังอาจ เจ้าตัวเป็นตัวควบคุมเลย ทุกกรรมกิริยาเป็นของเจ้าตัว สำหรับสัตว์ เป็นสัตว์เป็นเดรัจฉานแล้ว เป็นสัตว์แล้วต่างจากพืชขึ้นไปเนี่ย นี่เป็นนิยามสำคัญ ที่เขาพยายามจะทำไอ้หุ่นยนต์เนี่ย ให้มันมีความรู้สึกให้มีธาตุรู้เหมือนกับสัตว์ ที่มีเวทนา ที่เขาพยายามอยู่เนี่ยอาตมาว่าก็จะดูเหมือนกันว่าเขาจะเก่งขนาดไหนจะทำได้ ให้มันมีความรู้สึกเองมีเวทนาเองเลย นะซึ่งทุกวันนี้เขาก็ตั้งค่านะให้มันมีน้ำตาให้มันมีอะไรเขาทำได้ แต่จะให้มันมีเซนส์ให้มันมี
ผิดเองผิดเองเลยครับ
เวทนาเองเลยเนี่ยนะ อาตมาก็ไม่มีเงินไปจ้างเขาหรอก เมื่อกี้ว่าจะพูดว่าจ้างเขาไม่ได้ไม่ได้อาตมามีตังค์ไปจ้างเขาหรอก <laughs> คุณทำดูเถอะไม่ทางได้ง่ายหรอกนะ อ่ะมาเข้าสู่บทเรียน
ข้อสิบ
โลกุตระ
ข้อสิบสี่
นะจึงไม่สามารถรู้จักวิญญาณและ เทวะจนกระทั่งรู้จักรู้จักรู้จริงความรู้สึกต้องรู้ตรงนี้เพราะเวทนาจึงเป็นจุดกลางจุดเดียวเลยที่จะศึกษา เรียกว่ากรรมฐาน ความรู้สึกเวทนาของตนว่าไม่มีสุขไม่มีทุกข์ในจิต พิสูจน์ได้ว่า มันคือมายา ที่เราหลงเป็นทาสมัน มันคือมายาที่เราหลงเป็นทาสมันเราสามารถหมดสิ้น สุขทุกข์ เราสามารถหมดสิ้นสุขทุกข์ในความเป็นกิเลสกามตอนนี้ไล่แล้วอธิบายเป็นขั้นๆในความเป็นกิเลสกามได้ แท้ๆนั่นคือจิตเป็นเนกขัมมะสิตะอุเบกขาได้จริงเป็นต้น ผลพยัญชนะบอกว่าเนกขัมมะสิตะอุเบกขาเนี่ย นะ ขออภัย คำนี้ก็ยังไม่คม นี่ยังหลวมอยู่เลย นั่นคือจิตเป็นเนกขัมมะ ไม่ใช่ สิตะอุเบกขา แต่เป็นเนกขัมมะสิตะจากกาม
อ๋อครับ
ไม่ใช่ยังไม่ถึงอุเบกขา เริ่มต้นได้จริงเป็นต้น เพราะฉะนั้น เริ่มสุขทุกข์ จากกาม เนี่ยเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยถ้าดิ่งเราต้องต้องขยายต้องแก้เพิ่มเติมแล้ว
เป็นเป็นส่วนย่อย เป็นส่วนย่อยละเอียดกว่า
เนี่ยที่อาตมากำลังพูดนี่ละเอียดกว่าที่มันมีไปแล้วบันทึกไว้ว่าจิตเป็นเนกขัมมสิตะอุเบกขาไปทุบเอาตัวสุดท้ายเลยอุเบกขา เริ่มออกจากกามเป็นตัวแรก จิตเป็นเนคขมสิตะออกจากกามได้จริงเป็นต้น เป็นต้นนะมันเป็นตัวต้น และที่สำคัญที่สุดคือไม่สามารถสิ้นสุดวิญญาณของตน ถึงขั้นปรินิพพานเป็นปริโยสารได้สำเร็จ พระพุทธจะปรินิพพานเป็นปริโยสารได้สำเร็จคุณจะต้องมีเนคขมสิตะอุเบกขาได้ก่อน คุณต้องทำจิตของคุณออกจากทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่กาม แล้วก็เหลือรูป เหลืออรูป
ครับ
หมดอรูปแล้วจึงจะ
ริโยสะ
ทบทวนแล้วทบทวนอีกว่า อารูปที่ว่านี่นะ มันสิ้นอาสวะจริงแล้วนะ เพราะจิตต้องสะอาดจากอาสวะอย่างแน่ใจ มีวิมุตติญาณทัศนะ ตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกทัศนะตรวจแล้วตรวจอีกเห็นในความเป็นวิมุตติความเป็นวิมุตติจริงนะ เป็นนิจจังทุวังสัสตังอวิปริณามธรรมังอสังหิรังอสังกุปปัง ไม่กลับกำเริบเด็ดขาดแล้วนะ ถูกกระทบกระแทกกระเทือนยังไงอีกพิสูจน์แล้วนะ พิสูจน์จนแน่ใจแล้วว่าคุณ ตายสนิทเด็ดขาดและจิตไม่เกิดอีกจริง จึงจะเป็นจิต สะอาดบริสุทธิ์ปริสุทธาอุเบกขามีองค์ธรรมห้าอุเบกขา นะ เป็นปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาภวัสราก็คือ บริสุทธิ์ แล้วก็ปฏิบัติอยู่นั่นแหละ อีกเท่าไรเท่าไรก็เป็นตัวยืนยันปริโยธาตา ยืนยันว่าไม่มีเกิดอีกเที่ยง เที่ยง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  ไม่กลับกำเริบจริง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  เพราะ สภาวะสองเทวะสองคุณคือมุทุธาตุ มุทุภูตธาตุของคนเนี่ย มันทั้งเร็วทั้งเก่งทั้ง ชัดเจนทุกอย่างเลย รู้แจ้งรู้จริงรู้จบ ทั้งไวทั้งเร็วทั้งเป็นได้เองทั้งรู้ด้วยตัว ทั้งเป็นได้เองทั้งรู้ในตัวมีสภาวะสองทั้งตัวรู้ตัวเป็นเป็นได้และก็รู้ของตัวเรามีทั้งธาตุเจโตและธาตุปัญญา หรือธาตุศรัทธาทุกธาตุปัญญามีทั้งสองธาตุครบ ทั้งสองด้านมีสภาวะสองบวกลบ หรือเทวะหรือทุกอย่างที่มันจะต้องเป็นสังขารต้องมีสองมาปรุงแต่งกันและมีธาตุรู้เป็นประธาน มี S H และก็มี I เป็นประธานตลอด